ลมมาแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คน สวัสดียามค่ำคืนค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่มกว่าๆ เกือบ 5 ทุ่มแล้วเด้อพี่น้อง ลมมาแล้ว ลมแรงด้วย ลมมาก่อนฝนสิตก ขอนแก่นฝนบ่ทันตก แต่ว่าเมื่อตะกี้หมู่ยายติ๊กผ่านมาแถวเมืองพลน่ะฝนตกแฮงๆ พี่น้อง อันนี้หมู่ยายติ๊กก็มาแวะกินข้าวอยู่ริมข้างทาง เมื่อตะกี้ โอ้ เมื่อตะกี้นี่ไปส่งของอยู่โรงขยะ แม่นบ่เกาะ โรงขยะไฟฟ้า
โรงไฟฟ้า
คนงานเพิ่นลงแล้วแล้ว มันเป็นงานด่วนเพิ่น พี่น้องเบิ่งหัวข่อยฟูหมด 4 ทุ่มกว่าแม่เนาะ มาแต่กรุงเทพฯ พี่น้อง บัดนี้หิวข้าว พ่อใหญ่อ๋อยหิวข้าวอย่างหลายเลย ไคแน่ร้านนี้เพิ่นบ่ทันปิด แฮ่งย้านเพิ่นปิดก่อนอยู่เนาะ มันดึกแล้วนะพี่น้อง สิ 5 ทุ่มแล้ว ลมก็มา ฝนก็สิมาเด้นี่ ฝนสิตก อย่าเพิ่งตกเด้อ กินข้าวก่อน รอกับข้าวก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อยได้ก่อนข่อยพี่น้อง กะเพราหมูสับ ของยายติ๊กบ่ทันได้อยู่ ยายติ๊กสั่งผัดผงกะหรี่ ก็คือบ่เอาไข่ดาว ข้างหลังเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวโกเด้งพี่น้อง โอ้ ลม หัวหยองหัวหยอง พวกฟ้าเหลี่ยมแล้ว มาแล้ว ผัดผงกะหรี่ปลาหมึก อื้อหือ พี่น้อง เรากินฝนสิตกค่ำก่อน ฮ้อนๆ เลย แซ่บ กินข้าวบ่ค่อยตรงเวลาพี่น้อง เฮ็ดงานก็ได้ นี่สิล่ะ ดึกๆ มากินมันเลยอ้วน มื้อกลางวันนี่ขึ้นของอยู่นครปฐม ขึ้นแล้วเที่ยงพอดี ขับออกมามันรถติดนะพี่น้อง เขาเฮ็ดทางแล้วรถมันติด มันเลยเสียเวลา มาฮอดขอนแก่น มาฮอดหม่องลงของนี่ 3 ทุ่มกว่าเกือบ 4 ทุ่ม อยู่โรงงานขยะไฟฟ้า โรงงานบ่อขยะไฟฟ้า อยู่ขอนแก่น คนงานเพิ่นก็ลงของปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคราวเดียว ก็เลยได้มากินข้าวนี่แหละ งานด่วน ขับมาฮอดเมืองพล สิมาฮอดบ้านไผ่ ฝนตกบักแฮง คือบ่มีน้ำพัดแผ่น ลม ตอนแรกว่าสิสั่งต้มยำทะเลเด้ แต่ย้านมันโดน ย้านฝนตกค่ำก่อน มันสิบ่ได้กิน ก็เลยสั่งอาหารจานด่วนง่ายๆ ต้มยำทะเลน้ำข้นเนาะ ซดน้ำร้อนๆ คือแซ่บนะ เห็นลมมาลืดๆ เท่า ย้านฝนตก เลยบ่สั่ง ย้านมันโดน ข้าวหลายกับน้อย เพิ่นเฮ็ดพอกินอยู่พี่น้อง เฮ็ดกับข้าวแซ่บอยู่ อยู่เลี่ยงเมืองขอนแก่นนะ ข้าวหลายกับน้อย พี่น้อง แซ่บอยู่จ้ะ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวพอกินอยู่ เอา คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ